อุปกรณ์เสริมของรถ ATV Rider 150 หากจะพูดถึงองค์ประกอบของตัวรถ ATV Rider 150 เนี่ยครับสิ่งสำคัญที่พอๆกับตัวรถก็คืออุปกรณ์เสริมครับทางโรงงานผู้ผลิตได้ทำการติดตั้งมามีอะไรบ้างเราไปดูกันครับจุดแรกด้านหน้าครับเป็นจุดที่1ครับก็คือเรือนไมล์ครับเรือนไมล์เนี่ยสามารถแสดงสถานะความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแสดงไฟสูงไฟต่ำนะครับแสดงไฟเลี้ยวได้อย่างชัดเจนครับต่อมาเป็นจุดที่2ครับจุดที่2นี่คือการ์ดที่บริเวณ handlebar นะครับทั้งซ้ายและขวาโดยทำจากพลาสติกนะครับโพลิเมอร์ ABS อันแข็งแรงทนทานมีประโยชน์คือใช้ในการกันก้อนดินและก้อนหินและกิ่งไม้ต่างๆในขณะที่เราขับขี่เข้าไปในภูมิประเทศนะครับไม่ให้มาโดนที่มือและร่างกายเราอันนี้ก็จะทำให้ปลอดภัยไปอีกชั้นหนึ่งนะครับต่อมาครับจุดที่3ครับคือกันชนหน้ากันชนหน้าเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผลิตออกมาแบบ big bumper ใช้งานได้รวมถึงใช้โลหะแป๊บขนาดที่มีความหนาชุบเคลือบสีนะครับดูเงาและแข็งแรงทนทานนะครับและยังมีการครอบนะครับด้วยพลาสติก ABS ทรงเป็นแบบ Utility สวยงามทันสมัยครับปิดท้ายด้วยจุดที่4ครับคือตะแกรงหน้าและตะแกรงหลังครับอันนี้สามารถใช้บรรทุกของทางการเกษตรหรือว่าของที่จะไปแคมปิ้งสามารถขับขี่ได้รวมถึงมี roll bar ที่ติดตั้งมาให้ทำการจับยกลากหรือแม้แต่จะใช้ลากสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยและทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมของรถ ATV Rider 150 ครับ